คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในช่วงเวลานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเกือบ5ทุ่มเลยนะครับ4ทุ่มครึ่งแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมาใหม่ได้ไม่นานนี้เองนะครับ ทุกคนมาซ้ำดูซิรอบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เกมแรกเราโดนไปแล้วนะครับ กับ Mystical นะครับ Spirit นั่นเองนะครับ ทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันนะ ซื้อไปเลยแล้วกันเอ้ยซื้อไม่ได้นะลืมเอ้ยซื้อได้ไหมซื้อได้ใครว่าซื้อไม่ได้โถ ซื้อไปเลยซื้อได้ซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยแบบปั่นเองนะครับถ้าหากว่าซื้อไม่ได้เบ็ด5เพราะว่าบางทีก็ต้องดูด้วย ดอกแรกไม่ได้ดอกต่อไปไม่ได้เอ้ยได้อยู่หน่อยนึง เก็บคูณมันต้องไปคอมโบไปเรื่อยๆนะครับ จะเริ่มตั้งแต่คูณ2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปั๊บปั๊บ <laughs> มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบพวกธาตุน้ำลมไฟอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่มี combo เลยถ้าไม่มี combo นี่ยากนะครับเกมนี้นะ แอดเคยเล่นไปแล้ว1รอบนะครับ เนี่ย ไม่มี combo ก็ไปต่อไม่ได้ เซ็งเลย Total Win นะครับ74นั่นเองนะครับผม12 free spin ยังไงมีต่อไหมไม่มี38ครับ โอ้ย free spin มา3เลยเมื่อกี้ ไม่ซ้อนเหรอแบบเมื่อกี้ เฮ้ยทุกคน มันไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ ไฟมาไหมไม่มาด้วย อะไรครับเนี่ย เกินไปมุ้ย รอบซื้อได้อีกรอบเดียวนะครับ โอ้โหรอบนี้คือเจ็บหนักเลยนะเนี่ย โอ้ยน้ำมาช่วย เอ้า มีต่อไหม ไม่มีด้วย โอเคยังดีนะฮะ ได้คืนมา118นะครับ ดีกว่ารอบแรก <laughs> เดี๋ยวแอดจะซื้อไปอีกนะครับผม ปล่อยเลยดีกว่า โอ้โห ได้ไงปล่อยไม่ได้ละ ยังไงก็ได้ฟรี free spin เกมนี้นี่ถ้า6 free spin ก็น่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 16หรือ 16ป่ะ 16เลย เพราะว่า4 free spin 12 แล้วนะครับ กดไปที รู้เรื่องไป แม่ไม่มาสักที มันไม่ไหลเลยอ่ะ เนี่ยแบบนี้ยาก แตกยากนะครับ สวยครับ ต้องอย่างนี้ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ทุกคน เห็นไหม big win นะครับ super mega win ดีกว่า 415 ครับผม ถ้ามาแบบเมื่อกี้เป็นก้อนอย่างเงี้ย รู้เรื่องเลยนะครับทุกคน บันเทิงแน่ รอบนี้ได้กำไรเฉยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ <laughs> เฮ้ย ตัวนี้น่ารักดี Total Win 447 ครับ ไปต่อเลยดีกว่า จังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาหรือเปล่าครับ ตัวที่4ช่องนี้ เอ้ย มาว่ะ ตัวที่5ต้องมาแล้วแหละ ปัดโถ ได้แค่4 free spin มันเข้ายากใช่ไหมเนี่ย มันนอกเหนือจาก4ตัว ใครเคยได้6ตัวเต็มมั่ง บอกแอดหน่อยสิ มันได้กี่หมุนอ่ะ 16ป่ะ ขอแบบเมื่อกี้อีกทีดิ เฮ้ย 90 ไฟมาเปล่า ไฟมาไหม ไฟไม่มานะครับ มีแต่เป็นรูปการ์ตูนไฟ <laughs> บิ๊กวิน 107 ครับ ได้อยู่ทุกคนตัวนี้มา 90 จัดไป จัดไป big win อีกครับ 140 ครับผม ก็น่าจะขาดทุนไม่เยอะหรอกถ้าขาดทุนนะครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บรอบสุดท้าย เอายางแป๊บหนึ่ง ขาดทุนเฉย โอ้โห ถ้ามีหยดน้ำมานะ ก็พอได้อยู่ โอเค รอบนี้ขาดทุนไปนะครับทุกคน289ครับ อ่ะดูซิว่าได้ bet อะไรเนี่ย400เนี่ย bet นี้ปะไม่ได้ด้วย น่าจะได้ bet 6งั้นแอดซื้อทีเดียวไปเลยนะขี้เกียจละ450อีกปะโถได้ bet 5แล้วไป อีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็เดี๋ยว แอดก็จะ ปั่นเองซะเลยดีไหม ในเมื่อซื้อ free spin แล้วไม่ได้ถอน ปั่นเองให้รู้จักนะครับผม โอ้โห รอบนี้คือ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ จัดไป bet 5เปิดเทอร์โบปั่นเองนะครับผม โอเค เอาเข้า free spin เองเฉยเลยทุกคน <laughs> มายังไงเนี่ย100สุดท้ายแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันโหลุงงี้ปั่นเองตั้งนานสักก็ดี ขาดตัวเดียวขนาดวายมาให้แล้วนะเนี่ย อย่าบอกนะวันนี้แอดจะโดนนะครับวันนี้เป็นวันเลือกตั้งด้วยนะครับผมอาจจะไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> โอ้ my god เป็นอะไรเราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ โอเครู้เรื่องครับ36นะทุกคน Total win ไปต่อครับ เราเล่นไปไวเลยนะทุกคนตอนนี้ ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่เลย เอ้ย คูณเอ้ยคูณเยอะโอ้โหตัวไฟไม่มา แน่ free spin มันจ้องจะเข้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าปั่นเองก็ดีเหมือนกันนะเกมนี้ ไม่ต้องไปซื้อนะฮะ แอดก็เพิ่งรู้ ปั่นเองดีกว่าไหมอะ มอง free spin ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ โอ้โห มาลงมาอีก2ตัวไม่มา เหลือ100สุดท้ายแล้วนะครับ ปึ๊บ เกือบอีกแล้วเกือบอีกแล้วเห็นไหมมา3อีกแล้ว40สุดท้ายครับ จะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ตัวถูกๆนะครับทุกคน ตัวแพงมา ปึ๊บปึ๊บปั๊บ ไปต่อครับ เออหือดูดีทุกคน อะไรครับเนี่ย เหลือ25สุดท้ายแล้ว แหม free spin ดูเถอะมา3ตลอดเลยนะครับทุกคน มันเหมือนจะได้เดี๋ยวรอบหน้าแอดจะลองมาปั่นเองตั้งแต่เริ่มดีกว่านะครับทุกคนอันนี้2บาทสุดท้ายแล้วยังไงก็หมด ยังไงก็ไม่เพิ่มแล้วทุกคน เอ้ายังแถมอีกหน่อยอีกเฮ้ย11สุดท้ายครับอ่ะปั่นเป็น5นี่แหละไวดี โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แอดโอ้โหโดนเละๆเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเกมที่3จะเป็นยังไงบ้างอาจจะดึกหน่อยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยแอดจะลองมาซ้ำดูนะครับ ก็ไม่เห็นผล <laughs> ไม่สำเร็จนะครับเกมแรกก็โดนเกมที่2ก็โดนนะครับผมไม่เป็นไรวันนี้อาจจะเป็นวันโดนกลับ มาทั้งทีก็โดนเลยนะครับเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดัน แล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้แอดหิวข้าวหิวน้ำแล้วนะครับทุกคนคอแห้งมากเลยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เสียไม่เสียได้ไม่ได้ยังไงแอดบอกเลยว่าแอดเล่นจริงๆนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะบายครับ